สวัสดีครับผมอาจารย์พศิน ตอนนี้เราก็มาถึงบทที่ 18 กันแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าการดูโฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์เบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า โฉนดที่ดินเนี่ยมีอะไรกันบ้างที่เขาทำการซื้อขายกัน โฉนดที่ดินส่วนใหญ่ที่เขาทำการซื้อขายกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนส4อันนี้ก็คือโฉนดที่ดิน นะครับมันก็จะมีนส4จนส4งอะไรพวกนี้ครับแต่พวกนี้จะเป็นโฉนดที่ดินแล้วสามารถซื้อขาย โอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนมือกันได้ ส่วนนส3กกับนส3แล้วก็นส3ขเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น หนังสือรับรองการใช้ประโยชน์นะครับยังไม่ได้เป็นโฉนด แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถไปขอออกเป็นโฉนดได้แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาจะทำการซื้อขายกันเนี่ย ก็จะเป็นนส3กหรือว่าคุดเขียวนะครับถ้าเป็นโฉนดมันจะเป็นคุดแดง ส่วนคุดดำเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขาทำการซื้อขายได้นะครับโอนเปลี่ยนมือได้แต่เขาจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น โฉนดนะครับเป็นโฉนดนส4คุดแดงกับเป็นนส3ก คุดเขียว เดี๋ยวเรามาดูความหมายของมันนส3ก็คือหนังสือรับรองว่าได้ทำประโยชน์ในที่ดิน ก็คือ คุดดำอนาคตสามารถออกเป็นโฉนดได้สามารถซื้อขายจำนองได้แต่ตอนจะขายต้องประกาศว่า จะขายล่วงหน้า30วันนะครับใน30วันเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสให้คนเนี่ย มายื่น คัดค้านการออกโฉนดได้ถ้าเกิดเป็นการออกโฉนดโดยไม่ชอบ แล้วก็นส3เนี่ย มันยังเป็นเขาเรียกแหละเขามันเป็น มันเป็นแปลง สำรวจนะคะมันยังไม่ได้เป็นภาพถ่ายทางอากาศ ทางดาวเทียม เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักหมุดอะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนส่วนใหญ่เขาจะอ้างอิง แนวหลักตามธรรมชาติอย่างเช่นใกล้ ด้านตะวันออกมีต้นมะพร้าวตะวันตกมีต้นกระถินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้มันมี ความไม่ชัดเจนได้นะครับ แล้วเรามาดูนส3ก ก็เหมือนกับนส3แต่ต่างกัน ตรงที่มีการรังวัดแล้วก็มีภาพระวางรูปถ่ายทางอากาศ ก็จะเป็นคุดเขียวสามารถซื้อขายจำนองได้ ตอนขายไม่ต้องประกาศนะครับสามารถทำการซื้อขายโอนเป็นมือได้เลยแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดทางราชการเขามีประกาศให้ไปเปลี่ยนเป็นโฉนดก็สามารถเอานส3กเนี่ยไปยื่นขอเปลี่ยนเป็นโฉนดนะครับเป็นนส4ได้ เลยทำให้เป็นที่นิยมมากกว่านส3กับนส3ข แล้วก็โฉนดที่ดินนส4ก็คือครุฑสีแดง สามารถทำการซื้อขายจำนองโอนกรรมสิทธิ์ได้ตามปกติก็คือโฉนดที่ดินที่เราทำการซื้อขายกัน ส่วนใหญ่ก็จะซื้อนส4คือถ้าเราเป็นนายหน้ามือใหม่เนี่ยแนะนำก็คือ เราก็พยายามทำการซื้อขายก็ดูที่นส4เป็นหลักก่อนดีกว่าพวกเอกสารอื่นเรายังไม่เข้าใจอย่าไปทำนะครับเพราะว่าเราเป็นคนกลางเป็นคนประสานงานเราต้องมีความรับผิดชอบต่อทั้งผู้ซื้อและผู้ขายถ้าอะไรที่เรายังไม่เข้าใจต้องถามผู้รู้ หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงก่อน นอกนั้นก็จะเป็นพวกเอกสารสิทธิ์ที่ดินอื่นๆเช่นสค1สิทธิครอบครองอะไรพวกนี้ครับแล้วก็นส2นส3นค3สปกภบท5เป็นต้นพวกนี้ไม่สามารถซื้อขายได้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นควรออกห่างๆนะครับอย่าไปหลงเชื่อ ที่เขาเอาสปกเอาภบท5อะไรมาขายเนี่ย ก็อย่าไปหลงกลเขาหรือว่าไปเชียร์ให้กับผู้ซื้อมาซื้อเพราะว่ามันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ ก็คือกรรมสิทธิ์ยังเป็นของหลวงอยู่นะครับ คือเหมือนกับเหตุการณ์ที่วังน้ำเขียวที่คน เข้าไปปลูกรีสอร์ทหรืออะไรต่างๆพวกนั้นเป็นภบท5ก็คือเป็นใบเสียภาษีเฉยๆซึ่งใบเสียภาษีเนี่ยใครไปเสียก็ได้ นะครับเพราะว่าเราเสียภาษีให้กับทางการทางการเขาก็รับอยู่แล้วเขาก็ออกใบเสร็จให้ว่ารับเงินค่าเสียภาษีแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นเลยที่ดินก็ยังเป็นของหลวงอยู่ เพราะถ้าเกิดทางหลวงเรียกคืนก็คือทั้งหมดที่คุณไปปลูกไปสร้างหรือจ่ายตังไปก็คือสูญเปล่าก็โดนรื้อถอนทิ้งหมด เพราะฉะนั้นก็ควรจะหลีกให้ห่างนะครับอย่าไปยุ่ง คราวนี้เรามาดู เอกสารนส4หรือว่าโฉนดที่ดินกันว่าหลักๆเนี่ยที่ควรดูคืออะไรก็คือที่มุมขวาเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นนส4จก็คือเป็นโฉนดที่ดิน แล้วก็เลขโฉนดที่ดิน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ระวาง นะครับเป็นระวาง แล้วก็เลขที่ดินหน้าสำรวจตำบล อำเภอจังหวัดอะไรก็คือเป็นตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้ว่าตั้งอยู่ที่ พิกัดนี้นะครับตรงระวาง เลขที่ดินอันนี้เวลาเราไปหาค้นหาข้อมูลราคาประเมินใน เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์เนี่ยเขาก็จะให้กรอก เลขที่โฉนดที่ดินหรือว่าเลขที่ที่ดินเลขที่หน้าสำรวจ แล้วก็อำเภอจังหวัดมันก็จะขึ้นข้อมูลของที่ดินแปลงนี้ขึ้นมาให้เราเราก็มาตรวจสอบในโฉนดของเราอีกทีหนึ่งว่า ที่ดินรูปแปลงตรงตาม ที่มันโชว์ในระวัง ในระหว่างที่ดินไหมนะครับการค้นหาแปลงระวางที่ดินผมก็มีคลิปไว้ให้แล้วก็ลองไปศึกษาดู เวลาเราเข้าไปใส่ข้อมูลของโฉนดที่ดินที่เราต้องการหาเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปแปลงขึ้นมาให้ถ้าเราค้นหาแปลงถูกแปลงที่ดินมันต้องตรงกันหันหน้าทางทิศเหนือ รูปแปลงก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกัน จะผิดเพี้ยนไปจากนี้ไม่ได้ถ้าผิดเพี้ยนไปก็แสดงว่าคนละแปลงแล้วแล้วก็มาดูที่ ขนาดพื้นที่ว่ากี่ไร่กี่งานกี่วามันก็ต้องตรงกันเท่ากัน ส่วนตรงนี้จะเป็นมาตราส่วน1 ต่อ 1,000ก็หมายถึงว่าถ้าเราวัดหมุดถึงหมุดตรงนี้เนี่ย ได้5สมมุติว่าตรงนี้เราวัดได้10 เซน ถ้า10 เซนเนี่ยก็แสดงว่าที่ หน้าที่ดินจริงเนี่ยมันก็จะเท่ากับความยาวเนี่ย100 เมตร เพราะว่า1เซนเนี่ยมันเท่ากับ10 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้เราวัดได้100 เซน ถ้าตรงนี้เราวัดได้10 เซน ก็เท่ากับพื้นที่จริงมันก็จะเท่ากับ100 เมตร แต่ โฉนดที่เราวัดเนี่ยต้องเป็นโฉนด ของจริงหมายถึงว่าไซส์เท่าของจริงนะถ้าเกิดเราไปถ่ายเป็นย่อมาเท่ากับ A4 มาตราส่วนตรงนี้มันจะเพี้ยนทันทีมันจะวัดแล้วมันจะไม่เท่ากับของจริงดังนั้น เราต้อง วัดจากโฉนด ต้นฉบับตัวจริงหรือไม่ก็สำเนาที่ถ่ายมาไซส์เท่ากับตัวจริงเราถึงจะใช้มาตราส่วนตามนี้ได้โฉนดก็จะมีมาตราส่วนหลายแบบบางอันก็จะเป็นมาตราส่วน1 ต่อ 2,000 ก็หมายถึง1 เซนถ้าเราวัดได้1เซนก็เท่ากับ20 เมตรแต่อันนี้มัน1 ต่อ 1,000 ก็คือถ้าวัดได้1เซน ก็เท่ากับ10 เมตรแล้วก็คูณเข้าไปแล้วก็หาพื้นที่กว้างคูณยาวแล้วก็คำนวณเอาว่า กี่ตารางเมตรกี่ตารางวากี่ไร่ก็คำนวณได้หรือจะใช้ Google Map นะครับผมก็มีทำคลิปเอาไว้ใช้ Google Map เนี่ยเข้าไปวัด ในพื้นที่จริงเลยก็ได้มันก็จะได้ค่าใกล้เคียงกัน ก็แล้วแต่ สะดวก อันนี้คือด้านหน้าที่เราต้องดู คราวนี้มาดูด้านหลัง อันนี้มันจะเป็นโฉนดคนละแปลงกันนะครับอันนี้ให้ดูแค่ด้านหลังว่าด้านหลังเนี่ยมันต้องมีสารบัญจดทะเบียน คือถ้า เราดูจากต้นฉบับจริงเนี่ยมันก็ควรที่จะดูตั้งแต่ถ้ามันมี 3-4 ใบก็ควรดูตั้งแต่แรกเพราะว่ามันต้องต่อเนื่องกันถ้าเป็นโฉนดจริง คือถ้าเป็นโฉนดปลอมเนี่ยบางทีมันไม่ต่อเนื่องกันเราก็จะรู้แล้วว่าโฉนดนี้มันมีอะไรผิดปกติ นั้นเราก็ต้องดูว่าการถือครองตั้งแต่แรกเปลี่ยนมือมาเนี่ย เปลี่ยนมือมายังไงมีการซื้อขายไถ่ถอนจำนองหรือว่าให้ จาก มรดก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูล่าสุดเนี่ยว่า ผู้ถือกรรมสิทธิ์คนสุดท้ายเนี่ยตรงกับ เจ้าของทรัพย์ที่เขามาฝากให้เราขาย หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดไม่ตรงนั่นหมายถึงว่า ก็มี อะไรผิดปกติเหมือนกันเขาอาจจะไม่ใช่เจ้าของตัวจริง หรืออาจจะเป็นคนที่รับมอบหมายมา เราก็จะได้รู้ว่าโอเคตอนนี้เรากำลังติดต่ออยู่กับใครตรงนี้สำคัญ ดังนั้นทุกครั้งที่เราขอเอกสารสิทธิ์เขาดูเนี่ยก็เพื่อที่จะ แสดง ยืนยันแสดงตนเจ้าของ กรรมสิทธิ์จริงว่าเป็นใคร เพราะเวลาเราทำสัญญาปิดหรือ Exclusive ที่เขาฝากให้เราขายทรัพย์เนี่ยเราก็ควรจะทำกับเจ้าของหรือถ้าเกิดเป็นผู้มอบอำนาจเป็นตัวแทนก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของมาให้เรา เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการดูโฉนดของนส4จ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดกรณีคอนโดเนี่ยมันจะไม่เป็นโฉนดมันจะเป็นเขาจะเขียนเป็นหนังสือ กรรมสิทธิ์ห้องชุด เพราะว่าที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดิน ร่วม ในคอนโดสมมติว่า500ยูนิตก็คือเจ้าของห้องเนี่ย500ยูนิตก็คือเป็นเจ้าของร่วมในกรรมสิทธิ์ที่ดินดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะถือเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดก็คือจะมีอัตราส่วนกันคนละกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ดังนั้นถ้าเกิด ตึกมันเก่าแล้วหรือว่าตึกมันเกิดไฟไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ย ต้องขาย หรือ ต้องแบ่งเงินกันเนี่ยเขาก็จะตีราคาจากมูลค่าที่ดินแล้วก็มาแบ่งกันหรืออาจจะ แบ่งค่าใช้จ่ายกันในการสร้างตึกขึ้นมาใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับตรงหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดเนี่ยก็เลย เป็นเหมือนกับเป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ว่า เจ้าของเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ในอาคาร คอนโดเนี่ยอยู่กี่ตารางเมตร เราก็ที่เราต้องดูก็คือห้องชุดเล็กที่ ห้องชุดเล็กที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเลขที่บ้าน นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิด แล้วก็ชั้นที่อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ อาคารเลขที่เท่าไหร่ก็หมายความว่าบางกรณีเนี่ยคอนโดมิเนียมอาจจะมี2อาคาร3อาคารมันก็จะมีอาคาร A อาคาร B อาคาร C หรือว่า1 2 3ตรงนี้เขาก็จะระบุไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นอาคารอะไรชื่ออาคารชุดอะไรเพื่อใช้ในการหาราคาประเมินเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์เรา สามารถเสิร์ชหาข้อมูลราคาประเมินห้องชุดได้โดยใส่ชื่ออาคารชุดดังนั้นชื่ออาคารชุดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเว้นวรรคอะไรเราต้องเว้นวรรคให้ตรงกับโฉนดนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราพิมพ์ต่อติดกันเข้าไปเลยเนี่ย บางทีเราหาไม่เจออย่างเช่นABC คอนโดอย่างเงี้ยเราไปพิมพ์ ABC คอนโดติดกันเลยบางที พอกดค้นหามันหาไม่เจอเราก็ลองเคาะวรรคนิดนึงมันก็จะดึงขึ้นมาให้ แล้วก็เลขที่โฉนด ที่ดิน ในคอนโดเดียวกันเนี่ยเลขที่โฉนดมันก็จะเหมือนกันหมดเพราะว่าทุกคนถือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน แล้วก็ตำบล อำเภออะไรจังหวัดอะไร และนี่ก็เป็นรูปแปลงของห้องชุด นะครับว่าห้องชุดเนี่ยมีลักษณะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นเสากว้างยาวกี่เมตรตรงนี้เป็นระเบียงเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่กี่ตารางเมตรมันก็จะโชว์ไว้ตรงนี้สูงเพดานสูงเท่าไหร่ 2.4 เมตรหรือ 2.8 เมตรอะไรเขาจะใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ ถ้าเป็นเอกสาร กรรมสิทธิ์ห้องชุดเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นอช 2นะครับเอกสารหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดก็คือเขาจะเรียกเป็นอช2ก็คืออาคารชุด คราวนี้มาดูด้านหลัง อันนี้คนละโฉนดกับด้านหน้านะ อันนี้เอกสารเนี่ย ด้านหลังก็เป็นของ อันนี้เอกสารด้านหลังเนี่ยไม่เกี่ยวกับอันหน้านะเพียงแต่ว่าผมเอามาให้ดูพอดีมันมีกรณีศึกษาว่า ถ้าเกิด อย่างเงี้ย ผู้โอนกรรมสิทธิ์มีทั้งไถ่ถอนจำนองก็เลยเอามาให้ดูกันเหมือนกับตอนที่เราไปโอนกรรมสิทธิ์จำได้ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นการโอนสดมันก็จะโอนจากผู้ขายมาเป็นผู้ซื้อแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่มีแบงค์เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะมีประมาณนี้ก็คือจากแรกเลยเนี่ย developer นะครับเขาถือกรรมสิทธิ์ในอาคาร ในอาคารชุดเนี่ย ก็จะเป็นชื่อของ developer เสร็จแล้วเมื่อ คนซื้อคนที่หนึ่ง ซื้อเขาก็จะโอนมาเป็น ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่หนึ่งก็คือ สมมุติใน A แล้วกัน ใน A นี้พอใน A เนี่ย ไปยื่นขอสินเชื่อแบงก์ ใน A ก็ต้องโอนนะครับไปจำนองที่ธนาคาร เสร็จแล้วเนี่ย พอใน A จะขายให้ใน B ณวันโอนกรรมสิทธิ์เนี่ย ใน A มันจะเป็นวันเดียวกันเห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันวันที่เขาซื้อมันก็จะเป็นวันเดียวกันก็คือซื้อจาก แลนจำกัด นะครับซื้อเสร็จแล้วไปจำนองมันก็จะเป็นวันเดียวกัน13 พฤศจิกายนอย่างเงี้ยเป็นวันเดียวกัน แล้วกรรมสิทธิ์ก็คือมันก็จะไปจำนองไปอยู่ที่ธนาคารเนี้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ต่อมา นาย A ขาย นาย A ก็ต้องไปไถ่ถอนก่อนนะครับไปไถ่ถอนจาก แบงค์เนี้ย มาเป็น ของนาย A เสร็จแล้วนาย A ถึงจะโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ นางสาว B ได้แล้วถ้าเกิดนางสาว B ไปยื่นขอสินเชื่อแบงก์อีกนางสาว B ก็จะโอนต่อไปให้แบงก์อีกอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับถ้าเกิดมีแบงก์เข้ามาเกี่ยวข้อง คราวนี้เรามาดูมาตราในการ คำนวณที่ดินกัน1ไร่เท่ากับ4งาน1งานเท่ากับ100ตารางวา1ตารางวาเท่ากับ4ตารางเมตร 1,600 ตารางเมตรเท่ากับ1ไร่ อันนี้ก็เป็นมาตราที่ใช้ในการคำนวณที่ดินคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างกัน สมมติว่ามีที่ดิน3ไร่2งาน50ตารางวา เรามาดูว่าทั้งหมดมันคือกี่ตารางวาแล้วก็มาใช้มาตรา ตะกี้นี้มาคำนวณ3ไร่ 3ไร่1ไร่เท่ากับ400ตารางวาเราก็คูณเข้าไปมันก็จะเท่ากับ 1,200 ตารางวา ทีนี้เรามาดูงาน2งาน1งานมาเท่ากับ100ตารางวา ก็เอา100คูณ2ก็ได้เป็น200ตารางวา แล้วก็บวกกับ50ตารางวานะเราก็เอาทุกตัวมาบวกกันมันก็จะได้ 1,450 ตารางวานะครับ3ไร่2งาน50ตารางวา มันก็จะเท่ากับ 1,450 ตารางวา ก็ลองไปฝึกนะครับ คูณไปคูณมาบ่อยๆก็จะชำนาญ